ครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกับผมเป็นประจำเช่นเคยกับผมโค้ชตี๋ IT Review App นะครับ มาเจอท่านในแต่ละครั้งก็จะมีเทคนิคดีๆในการใช้งานในเรื่องของสื่อ ICT หรือเทคโนโลยีมาฝากท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับ ซึ่งเทคนิคที่ผมจะนำมาฝากท่านในวันนี้ก็คือ ในช่วงนี้หลายท่านมีการรายงานข้อมูลผ่านทางออนไลน์นะครับแล้วก็หลายหน่วยงานต้องการหลังจากที่เรารายงานเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีการสร้างเป็นตัว report หรือตัวรายงานนะครับเพื่อประกอบการ print out ต่างๆหรือการนำเสนอผ่านตัวโปรเจคเตอร์ต่างๆตามองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆที่ต้องการนำเสนอข้อมูลนะครับ มาดูว่าเทคนิคที่ผมจะนำเสนอท่านในวันนี้คืออะไรนะครับผมยกตัวอย่างตัวนี้ผมดาวน์โหลดข้อมูลที่เป็น Excel ขึ้นมานะครับแล้วผมก็แปลงมาเป็นตัวข้อมูลให้อยู่บนตัว Google Sheet นะครับซึ่งข้อมูลที่ผมได้มานั้นเป็นข้อมูลจริงนะครับเป็นข้อมูลจากตรงนี้นะครับ สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนหรือสพลนะครับ ก็เป็นจำนวนผู้ป่วยนะครับรายงานโควิด -19 รายวันนะครับของประเทศไทยก็ดาวน์โหลดออกมานะครับข้อมูลจะมีเยอะมากเป็นแสนแถวแสน record นะครับ แต่ผมก็จะเอามาประมาณสัก20กว่าตัวอย่างในที่นี้ก็ประมาณ25ตัวอย่างนะครับพอให้ท่านได้เห็นนะครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วยคอลัมน์ A ก็จะเป็นนะครับลำดับที่คนที่ได้รับเชื้อนะครับกับคอลัมน์ B คือวันที่ยืนยันผู้ป่วยติดเชื้อนะครับแล้วก็คอลัมน์ C ก็เป็นเพศคอลัมน์ D เป็นอายุแล้วก็คอลัมน์ E เป็น ปีนะครับที่ เขา ช่วงที่เขาติดนะครับว่าเขาอายุกี่ปีนะครับซึ่งจะต่อเนื่องจากส่วนของอายุตรงนี้นะครับเป็นหน่วยของปีนะครับ คราวนี้ส่วนต่อไปที่ผมจะใช้งานก็คือผมจะเอาข้อมูลในส่วนตรงนี้ไปแสดงในกราฟที่เป็น Google DataStudio นะครับแล้วก็เราจะใช้ไอคอนที่เรียกว่า Emoji ตรงนี้นะครับประกอบในการรายงานมาดูว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมคลิกที่ในส่วนของแท็บใหม่จุดนี้นะครับเพื่อทำการเปิดขึ้นมาผมก็จะพิมพ์เป็น Data Studio นะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับ หลังจากพิมพ์เรียบร้อยแล้วปุ๊บเราจะเจอเว็บไซต์นะครับตัวนี้ขึ้นมา Google DataStudio Overview นะครับผมก็คลิกหนึ่งครั้งเข้าไปส่วนตรงนี้เลยนะครับ ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับอันนี้กรณีที่เรามีการล็อกอินผ่านตัว Gmail อยู่แล้วนะครับมันก็จะเข้าสู่หน้าต่างตรงนี้ได้เลยถ้าเรายังไม่ล็อกอินก็จะระบบก็จะให้เราล็อกอินก่อนนะครับ ต่อจากนั้นผมก็ไปคลิกที่รายงานว่างเปล่าจุดนี้นะครับกดเข้าไปหนึ่งครั้งที่รายงานว่างเปล่านะครับ มาแล้วในส่วนตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกเข้ามาในส่วนรายงานว่างเปล่านะครับอันดับแรกเขาจะให้เราทำการเลือกแหล่งข้อมูลหรือฐานข้อมูลที่เราจะทำการไปนำเสนอหรือไปแสดงเป็นรายงานนะครับ ในที่นี้ซึ่งผมได้เตรียมข้อมูลไว้เป็น Google Sheet แบบนี้นะครับผมก็จะเลือกแหล่งข้อมูลจาก Google Sheet นะครับซึ่งผมก็มาคลิกในจุดตรงนี้ได้เลยนะครับ Google Sheet กดเข้าไปหนึ่งครั้ง ก็จะเห็นเป็นข้อมูลล่าสุดที่เราใช้งานอยู่นะครับที่เป็นยอดโควิดตรงนี้นะครับ ผมก็มาเลือกเป็นรายงาน Spreadsheet ล่าสุดที่ผมใช้งานคือยอดโควิดนะครับกดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ทำการคลิกที่คำว่าเพิ่มจุดนี้ได้เลยนะครับ ระบบก็จะนำข้อมูลเข้าสู่ตัว DataStudio นะครับเตรียมที่เราจะสร้างเป็นกราฟเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับนี่ครับก็จะได้มาแล้วนะครับ นะซึ่งตรงกับที่เราต้องการเลยผมจะวิเคราะห์เฉพาะเรื่องของเพศนะครับ ใน 24 คนที่เป็นข้อมูลนั้นจะเห็นว่ามีเพศชาย 14 คน มีเพศหญิง 10 คนนะครับ คราวนี้บางทีถ้าเราดูเป็นตารางและดูเป็นตัวเลขมันอาจจะดูลำบากนะครับ ผมจะลองสร้างเป็นกราฟนะครับ เป็นกราฟลักษณะเป็น histogram หรือกราฟแท่งนะครับ ขึ้นมาให้เราดูว่าจะเป็นอย่างไร ผมก็มาคลิกที่ในส่วนของเพิ่มแผนภูมิจุดนี้นะครับ แล้วเลื่อนมาที่เอาเป็นประเภทกราฟแท่งแล้วกันนะครับ เป็นแบบนี้แล้วกัน histogram นะเงี้ย กดลงไปหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลนะครับ แสดงจำนวนเพศออกมาแบบนี้ให้เราเห็นนะครับ คราวนี้ปกติถ้าเรารายงานตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ คราวนี้เพื่อเป็นการสร้างสีสันให้กับกราฟนะครับ เพื่อเป็นการตกแต่งอาจจะดู คือบางทีดูแต่กราฟเนี่ยมันอาจจะยังเข้าใจยากขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามีเขาเรียกว่าเป็นตัวการ์ตูนหรือ emotion ประกอบนี่มันอาจจะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากที่ผมได้ส่วนตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ผมจะทำการ มาสร้างเป็นช่องใหม่นะครับ ผมก็มาคลิกที่ตรงส่วนตรงนี้นะครับนะเดิมทีมันจะมีคำว่าช่องที่มีให้นะครับ ผมก็คลิกมาที่เพิ่มช่อง ตอนนี้ผมจะสร้างเป็นช่องใหม่ขึ้นมานะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็พิมพ์เป็นคำว่านะครับ ชื่อช่องนะ เดี๋ยวผมขอขยายขึ้นมานิดนึงนะครับ ในการใช้งาน นะตรงนี้ครับ ผมก็พิมพ์เป็น Emoji นะครับ Emoji แล้วกันนะครับ Emoji นะครับ ตรงนี้สูตรนะครับ เราก็เริ่มเขียนสูตรในการเขียนตรงนี้นะครับ เขาจะเช็คเป็นเงื่อนไขนะครับ ผมใช้สูตรเคสนะครับ C A นะครับแบบนี้นะ C A S E นะครับ ต่อจากนั้นเราพิมพ์เคสเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะก็จะบอกพบข้อผิดพลาดของไวยากรณ์นะครับ เนื่องจากสูตรที่เราเขียนนั้นยังไม่สมบูรณ์นะครับ ผมก็กด enter ลงมาหนึ่งบรรทัด แล้วผมก็เขียน when นะครับ V H E N นะครับ แล้วก็ขอวรรคนิดหนึ่งนะครับ when ตรงนี้จะให้กำหนดเงื่อนไขว่าเราจะให้อะไรมันเป็นตัวเช็คนะครับ ผมก็ when ก็คือเอาเป็นเรื่องของเพศแล้วกันครับ when ก็คือเอาเป็นนะครับเพศครับคือ sex นะครับหรือ sex นะครับ แล้วเท่ากับนะครับ จะเห็นว่าในตรงนี้ผมเนี่ยเพศผมจะใส่จะมี2อย่างคือเพศหญิงและเพศชายนะครับ ผมก็ลองเอา copy ตรงนี้เลยนะครับ เพศชายลงไปเลยนะครับ แล้วก็ไปวางในส่วนของ ตรงนี้แทนเลยนะครับ นี่นะครับ เพศนะครับ เท่ากับ นะครับ ผมก็ใส่เป็นตัว double quote หรือฟันหนูลงไปครับ เพศเท่ากับชายนะครับ แล้วก็ข้อวรรค then นะครับ then นะครับ คือถ้ามันเพศเท่ากับชายแล้วจะให้ขึ้นแสดงตัวอักษรอะไรนะครับ ผมก็ then then เสียบเรียบร้อยปุ๊บผมก็ใส่ตรงเครื่องหมายฟันหนูนะครับ แบบนี้นะครับ ครั้งหนึ่งครับ แบบนี้นะครับ ต่อจากนั้นผมก็มาทำการเลือก emotion ที่ผมได้เปิดเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ เว็บไซต์นี้ชื่อเว็บไซต์ Get Emotion นะครับนะเราสามารถที่จะนำ emotion ตรงนี้นะครับ เพียงแค่คัดลอกแล้วไปวางทั้งในได้ในแต่ตัว Google Classroom นะครับ หรือในตัว Google Form เลยก็ได้นะครับ แต่บางทีถ้าเรานำไปวางใน Google Form หรือ Google Classroom เนี่ยนะครับ กรณีที่เราใช้ Windows 8 หรือ Windows 10 ก็จะแสดงปกตินะครับ แต่ถ้าเราใช้ Windows 7 หรือ Windows 7 หรือต่ำกว่านี้นะครับ บางทีไอ emotion เหล่านี้มันอาจจะไม่แสดงผลในการทำงานใน Operation ต่างๆนะครับ ของตัวระบบปฏิบัติการนะครับนะผมก็ลองจะทำการมาเลือกเอานะผมจะลองเอาเป็นนี้อันนี้แล้วกันนะครับ ลองดูได้หรือไม่นะครับ ลองไปหาตัวไหนที่น่าจะสื่อว่าเป็นเพศชายเอาตัวนี้แล้วกันนะครับก็คลิกขวาแล้วก็คลิกที่คัดลอกได้เลยนะครับ แล้วผมก็นำลงไปวางในส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับขยายขึ้นมานิดนึง ในระหว่างเครื่องหมายฟันหนูก็ทำการวางไปเลยเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต่อไปผมก็ทำการ select นะครับทั้งหมดเลยนะครับเว้นเนี่ยผมไม่เขียนใหม่นะครับก็ทำการคลิกขวาแล้วก็มาที่คำว่าคัดลอกนะครับแล้วก็กด enter ลงมา1บรรทัดในส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็ Ctrl V เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นเพศหญิงนะครับเพศหญิง เพศหญิงนะครับ หญิงนะครับ แล้วตัว emotion ตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนใหม่เอาละครับไปลองดูว่าอะไรที่มันเป็นรูปภาพผู้หญิงตัวนี้แล้วกันนะครับนี่คลิกขวาแล้วก็ทำการ คัดลอกนะครับ แล้วก็นำลงไปวางในส่วนตรงนี้แทนตัวไอคอนที่เป็น emotion Emoji ที่เป็นเพศชายเมื่อสักครู่นี้ครับปุ๊บ นะวางลงไปเลยนะครับ นะตรงนี้ แล้วมันก็จะมีข้อความเดิมขึ้นมาเราก็ลบทิ้งออกนะครับ ให้มันเหลือเฉพาะในส่วนของเป็น emotion ของเพศหญิงนะครับ เมื่อครบทั้ง2อย่างแล้วนะครับทีนี้ก็ปิดเงื่อนไขครับ else นะครับคือถ้ามันไม่เช็คตามเงื่อนไข2อย่างนี้นะครับ el นะครับให้มันแสดงรูปอะไรล่ะนะครับมาดูนะครับ ถ้ามันไม่มี2อย่างนี้นะครับให้มันแสดงเป็นรูปเอาเป็นรูปอะไรดีนะครับ เอาเป็นรูปเป็นรูปเป็นรูปอะไรดีนะครับลองดูครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมีเยอะมากให้ท่านเลือกนะครับผมก็จะลองเลือกไอ้สักท่านดูสักอย่างหนึ่งนะครับ เอาเป็นเลือกรูปอะไรดีนะครับ เดี๋ยวหานิดนึงนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีเอาเป็นรูปอะไรดีเอาเป็นรูปเอาเป็นรูป เอาเป็นรูป ในส่วนของเอากันเป็นกรรไกรก็แล้วกันนะครับคือไม่เอาคลิกขวาแล้วก็คัดลอกนะครับก็นำมาวางในตัว ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับระหว่าง else นะครับก็วางลงไปได้เลยปุ๊บหน้าลงไปเรียบร้อยนะครับเสร็จต่อจาก else เสร็จแล้วก็ทำการปิดด้วยคำว่า end นะครับ end นะครับปุ๊บนะลองดูครับ คราวนี้ลองมาตรวจเช็คโค้ดดูเรียบร้อยครับถ้ามันขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับดูนิดนึงนะผมเลื่อนลงมานิดนึงถ้าขึ้นลักษณะที่ขึ้นตรงนี้นะครับแสดงว่าโค้ดที่เราเขียนนั้นมีความสมบูรณ์นะครับก็ทวนอีกครั้งนึงนะครับก็เป็นเคสนะครับตามด้วยเว้นก็คือเมื่อ คอลัมน์เซกเนี่ยตรงกับเพศชายให้ขึ้นรูปนี้นะครับแล้วก็ถ้า เซกหรือเพศหญิงเนี่ยนะครับมันแสดงเป็นเพศหญิงก็ให้ขึ้นรูปนี้นะแต่ถ้าไม่มีทั้งสองอันคือเพศหญิงและเพศชายให้ขึ้นรูปกรรไกรแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือโค้ดที่เราเขียนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ต่อจากนี้หลังจากที่ท่านเขียนโค้ดเรียบร้อยแล้วก็มาคลิกที่ปุ่มบันทึกมุมนี้นะครับจุดนี้ได้เลยนะครับ เมื่อคลิกที่ปุ่มบันทึกเรียบร้อยแล้วก็ไปคลิกที่ปุ่มเสร็จสิ้นจุดนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วคราวนี้วิธีการใช้งานเราจะใช้อย่างไรนะครับตอนนี้เมื่อสักครู่ที่เราสร้างนะครับเดิมทีมันจะไม่มีในส่วนของ Emoji ตรงนี้ขึ้นมานะครับมันยังไม่มีนะครับหลังจากเราเพิ่มช่องเมื่อสักครู่นี้ก็จะมี Emoji ตรงนี้ขึ้นมาเพิ่มอีกเป็นหนึ่งอย่างนะครับวิธีการเพียงแค่ท่านทำการนะครับคลิก กดค้างไว้หนึ่งครั้งแล้วก็ลากมาปล่อยตรงนี้เลยนะครับปุ๊บหน้าก็จะเห็นว่านะครับเกิดทั้งเพศหญิงและเพศชายขึ้นมาในส่วนตรงนี้นะฮะลองไว้อีกครั้งหนึ่งครับปุ๊บ ก็จะขึ้นมาเป็นเพศหญิงและเพศชายแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะแสดงด้วยเพศชายนะครับอันนี้ก็แสดงด้วยเพศหญิงนะครับซึ่งถ้าเราดูก็ปุ๊บก็จะตรงข้อมูลนะครับเพศชาย14คนนะครับแล้วก็เพศหญิงก็จำนวน10คนคราวนี้ แสดงกราฟอย่างเดียวไม่พอครับคือทำให้ดูทั้งรูปด้วยแล้วก็จำนวนด้วยนะครับเราจะทำอย่างไรแล้วก็คลิกที่กราฟในตัว Data Studio นะฮะแล้วก็มาคลิกที่รูปแบบจุดนี้นะครับ1ครั้ง แล้วเลื่อนลงไปที่คำว่านะครับแสดงป้ายกำกับข้อมูลคลิกลงไป1ครั้งนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะมีตัวเลขขึ้นมากำกับข้อมูลให้เราเห็นนะครับมีรูปภาพประกอบนะครับแล้วก็มีตัวเลขขึ้นมาแสดงค่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับรวมถึงข้อมูลตารางด้านล่างตรงนี้นะครับก็แสดงให้เราเห็นด้วยดูในการดูตัวอย่างก็คลิกที่ปุ่มดูจุดนี้นะครับนี่เรียบร้อยสวยงามครับก็คือบางทีเราดูรูปนะครับก็จะมีรูปภาพหรือข้อมูลขึ้นมาให้เราเห็นประมาณนี้นะครับเป็นตัวประกอบข้อมูลให้เรานะครับแบบนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยในการนำข้อมูลหรือข้อมูลจากเรียกว่า Emoji มาประกอบในการสร้างกราฟประกอบการรายงานผ่านตัว Google Data Studio นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆที่จะเสริมนะครับในเรื่องของการสร้าง report หรือรายงานนะครับให้ท่าน นำเสนอมีความน่าดูหรือน่าชมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับหากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไรนะครับฝากกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม Subscribe นะครับ เพื่อติดตามและก็เป็นกำลังใจในการพัฒนาคลิปในส่วนต่อไปของเรานะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม